อ่ามื้อนี้ก็คือเก่าล่ะจ้าเฮาสิพามาเบิ่งผลผลิตจากการทำสวนว่าเฮามีหยังแหน่มื้อนี้เฮามีพริกหยวกเฮาจะส่งตลาดแบบสดๆเลยเด้อจ้า จะส่งตลาดอ่าอยู่ อยู่เมืองทองค่ะบ่มีแต่พริกหยวกนะคะมีหลายอย่างก็จะมีแผผักกะเพราสดๆใหม่ๆจากทำสวนนะคะเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเฮาใส่ขี้งัวนะคะ แล้วก็มาเบิ่งกันว่าเฮามีอิหยังแหน่
ขี่ไก่ค่ะ ขี่ไก่
นี่ค่ะ มีผักอีตูอุ้ยสดค่ะ เอาไปใส่แกงหน่อไม้หรือว่าเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้ค่ะกำละสิบบาทนะถ้าเกิดว่าอยากมาซื้อก็มาได้ค่ะ ที่สวนเฮาเอง นี่ค่ะ นี่คือผักกะเพราถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ผักสดๆจากสวนที่เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะเฮาก็ติดต่อมาได้ที่อาสร้างหรือว่าอาหมวยนั่นเอง สวนเฮาก็สิอยู่แถวบ้านศรีสมพรจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะ ผู้ใดสิอยากมาซื้อผักสลัดหรือว่าอิหยังต่างๆก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ